สวัสดีค่ะ แม่มาศมาแล้วค่ะ วันนี้แม่มาศจะพา ขยาย ขยายเบี้ยหรือต้น ออยอดโป๊ยเซียนแคะที่แม่มาศได้ชำไว้นะคะ นี่ ชำไว้ได้สองเดือนแล้ว แม่มาศแง่ๆดูแล้วว่าเขาเกิดรากแล้วแต่ ตอนนี้วันนี้แม่มาศจะมา แยกขยายปลูกใส่กระถางเล็กๆเลยนะคะ อ่า เอามาทำกันเลยค่ะ กระถางนะคะ ใส่ถ่านหุงข้าวรองก้นนะคะ เพื่อให้ระบายน้ำได้ดี โป๊ยเซียนไม่ชอบน้ำขังนะคะ นี่ ใส่ถ่าน ป้องกันเชื้อราได้ด้วยนะคะ ก็ ใส่ดิน ดินผสมใบก้ามปูนะคะ ดินปลูกที่ผสม ดินก้ามปูนะคะ นี่ แบบนี้นะคะ ดินปลูกผสมดินก้ามปู แม่มาศก็เอามาผสมปุ๋ยหมัก ปุ๋ยหมักที่แม่มาศทำขึ้นตากแห้งแล้วมาผสมกันคลุกเคล้ากับขี้เถ้า ขี้เถ้า ขี้เถ้าถ่านนั่นแหละนะคะ นี่ก็มาแงะแงะดูเลย แงะแงะ ขึ้นมา เอ๊ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เอาออกเลย นี่เอาออกเลย เอาออกเลย เพราะว่ามันก็จะปลูกให้เสร็จวันนี้แหละ แบบนี้เลยนะคะ อันนี้ ยอดโผล่ขึ้นมาแล้วก็ขาดเลย โอ้ยน่าสงสารเนาะ โอ้โห เห็นไหมคะ ราก ดูสิ รากโผล่ ยาวเลยนี่ นี่ โป๊ยเซียนแคะ เห็นไหมคะ รากโผล่ยาวเลยนี่ ยาวเลยปลูกลงไปเลย ดินถุง เป็นดิน ถุงที่ผสมใบก้ามปูนะคะ ดินซื้อมา แม่มาก็มาผสมกับขี้เถ้า ส่วนหนึ่ง ทรายส่วนหนึ่ง นะคะโป๊ยเซียนเขาไม่ชอบ แฉะนะคะ เลยเอาดินทรายผสม แล้วก็ผสมกับมูลมูลไส้เดือนนะคะ ปุ๋ยปุ๋ยคอก ส่วนหนึ่ง มูลไส้เดือนส่วนหนึ่งขี้เถ้าส่วนหนึ่งนะคะ แล้วก็ ดินหมัก ดินหมักใบก้ามปู ดินถุงซื้อมานั่นแหละสองส่วน ผสมคลุกเคล้าด้วยกันนะคะ แล้วแม่มาก็หมักไว้ด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ หมักไว้หนึ่งอาทิตย์แล้วนะคะ ดินหมักดินปลูกนะคะ นี่ เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ เดี๋ยวแม่มาจะทำให้ดูอีกต้นหนึ่งนะคะ ใส่ถ่านหุงข้าวนะคะ ให้ระบายน้ำได้ดีนะคะ เอาดินลง รองก้น รองก้นนะคะ นี่ ดูสิ แต่ละต้น มีรากทั้งนั้นเลยนี่ ราก รากตึมเลย ชำไว้สองเดือนนะคะเนี่ย ชำไว้สองเดือน ปลูกเลย ปลูกเลยนะคะ มองเห็นหรือไม่เนาะ มองเห็นหรือไม่เนาะ มองเห็นไหมคะ มันเป็นแดดแดดส่อง ยังไงไม่รู้ แม่มาศก็มองไม่เห็นเหมือนกัน หรือว่าแม่มาศตาไม่ดีก็ไม่รู้นี่ กด กดตรงโคนให้แน่นๆเลยนะคะ นี่ ตรงโคนให้แน่นๆเลย นี่ แนะนำให้ชำ ให้ชำตอนเย็นนะคะ ให้ปลูกต้นไม้ตอนเย็นนะคะ เพื่อต้นไม้จะได้ฟื้นตัวเร็วขึ้นนะคะ นี่ แบบนี้นะคะ ว่าตอนเย็นก็ไม่เย็นละตอนนี้ ยังมีแดดส่องมาอยู่ นี่ ฐานรองก้น ดิน ดินรองก้น ถ้าต้นไหนเล็ก ถ้าต้นไหนเล็กแม่มาศก็จะเอาสองต้น ต้นนี้เป็นพุ่มใหญ่เลยนี่ นี่ต้นนี้เป็นพุ่มใหญ่ นี่ เป็นพุ่มใหญ่ แม่มาศก็จะเอากิ่งเดียวนี่ รากตึมเลย ดินใส่เลย กด กดให้แน่นๆเลยนะคะ แม่แม่มาก็ ปลูกแบบนี้แหละ ที่ผ่านๆมาแม่มาก็ปลูก แบบนี้แหละ นี่ กดลงแน่นๆเลย ตรงโคนอย่าให้ต้นไม้มันคลอนแคลน นี่ เสร็จแล้ว เดี๋ยวแม่มาก จะ ปลูกจนเสร็จเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ แม่มาดปลูก โป๊ยเซียนแคะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ลงกระถางเรียบร้อยแล้วนี่ โป๊ยเซียนแคะนะคะโป๊ยเซียนทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นพันธุ์แคะหรือพันธุ์ไม่แคะพันธุ์ใหญ่หรือพันธุ์เล็กเป็นไม้มงคลนะคะ เป็นไม้มงคล ไม้ดอกไม้ประดับไม้มงคลนะคะ เป็นสิริมงคลต่อผู้ปลูกและบ้านเรือนของเรานะคะ นี่ เดี๋ยวแม่มาจะพารดน้ำแล้วนะคะ แม่มาจะพารดน้ำแล้วนะ เรามาปรุงน้ำรดกันเลย โอ้ยกล้องกล้องจะตกน้ำแล้ว พี่น้องเอ๋ย กล้องจะตกน้ำแล้ว พี่น้องเอ๋ยอ่ะ เรามาปรุงน้ำกันเลย ปรุงน้ำรดกันเลย น้ำในนี้สี่ลิตรนะคะ น้ำในนี้สี่ลิตร เอาเครื่องดื่มชูกำลัง สองฝาเลยหนึ่ง สอง หมดพอดีเลย ล้างขวดเลย นี่หมดแล้ว นะคะ เครื่องดื่มชูกำลัง ช่วยให้ ต้นโป๊ยเซียนของแม่มาศที่ปลูกใหม่ๆเนี่ยสดชื่นติดรากเร็วนะคะ แล้วก็เอาปูน ปูนเคี้ยวหมากนะคะ นี่เท่าปลายนิ้วโป้งนะคะ นี่เท่าปลายนิ้วโป้ง ปูนเคี้ยวหมากนะคะ เท่าปลายนิ้วโป้ง เห็นไหมคะ กล้องน้ำตกน้ำ กล้องตกน้ำอีกแล้ว นี่ ละลายเลย ละลายปูนลงน้ำสี่ลิตรเลย ควบคู่ไปกับเครื่องดื่มชูกำลังสองฝานะคะ ปูนก็ป้องกันเชื้อรานะคะ ไม่ให้โป๊ยเซียนที่ปลูกใหม่ๆเนี่ยเกิดเชื้อรานะคะ เครื่องดื่มชูกำลังก็ให้โป๊ยเซียนของแม่มาที่ปลูกใหม่ๆเนี่ย ติดเร็วขึ้นนะคะ ความจริงเขามีรากบ้างแล้วนะคะ แม่มาเพาะตั้งสองเดือนมีรากแล้ว นะคะ นี่ แบบนี้เลย เรามาลดโป๊ยเซียนกันเลยนะคะ ที่ที่มันก็คับแคบหน่อยนะคะ ที่ ที่มันก็คับแคบหน่อย ตกน้ำตกน้ำ ที่มันก็คับแคบหน่อยนะคะ รดน้ำให้ฉ่ำไปเลยนะคะ รดน้ำให้ฉ่ำไปเลย นี่ โป๊ยเซียนจะได้สดชื่นนะคะ นี่ ปูนก็ป้องกันเชื้อรา ไม่ให้โป๊ยเซียน เกิดเชื้อราที่อยู่ในดินนะคะนี่ มองเห็นหรือเปล่าไม่รู้แม่มากก็มองไม่เห็น โดนแสงแดดส่อง นี่สดชื่นสดชื่น ติดรากเร็วแบบนี้นะคะนี่ เราก็ดูแลเขาเขาก็ดูแลเรานะคะ เรารักเขาเขาก็รักเราเรารักโป๊ยเซียนโป๊ยเซียนก็รักเรานะคะเป็น ไม้ดอกไม้ประดับ เป็นไม้มงคลนะคะเป็นไม้มงคล นี่ เชื่อว่ามีเซียนทั้งแปดปกปักรักษานะคะก็จะปกปักรักษา เราด้วยนะคะนี่ ก็จะทำให้เรามีความสุขความเจริญนะคะเป็นสิริมงคลต่อผู้ปลูกและครัวเรือนของเรานะคะ นี่ แดดส่องหน่อยนะคะนี่ก็ลองไปปลูก ตามแม่มาศได้เลยนะคะ มือเก่าๆที่ถนัดช่ำชองแล้วก็ดู มีความสุขเพลินๆไปนะคะมือใหม่ก็ทำตามแม่มาศได้เลยนะคะนี่นะคะ แม่มาศได้ทำแล้วแม่มาศก็มีความสุขนะคะปลูกต้นไม้นะคะแบบนี้นะคะ คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แม่มาศด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจแม่มาศจะมีคลิปใหม่ๆให้ดู เรื่องอะไรต่อไปนะคะก่อนจากกันขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้นะคะ รวยรวยรวยนะคะสวัสดีค่ะ